สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creations ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมา ดื่มนมรสสตรอเบอรี่กันค่ะ มันจะเป็นเป็นหลอดดูดแล้วใส่เข้าไปในแก้วนะคะ แต่ในแก้วต้องมีนมนะคะ แล้วเราก็ดูดขึ้นมามันก็จะกลายเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ นี่นะคะเป็นซองแบบนี้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นวิธีการ ทำการดื่มนะคะ มีอยู่สี่รสค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ เมื่อวานเราลองทดลองก่อนเลยค่ะก็ได้รูเมื่อวานนะคะ แต่มันเล็กไปเราตัดรูใหม่ดีกว่า เราจะมาตัดกันเลยนะคะ มันจะมีอยู่ห้าซองนะคะในถุงเดียวแต่เมื่อวานเราลองไปซองหนึ่งแล้ว ก็เลยเหลือสี่ค่ะ นี่นะคะก็จะข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ จะไปดูกันต่อเลยค่ะ เราต้องใช้เป็นนมจืดนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ตักลงไป แล้วก็จะเอาอันนี้มาหนึ่งซองนะคะ แล้วเราก็ตัดค่ะ ไม่ยอมออก ออกมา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  นี่ค่ะมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดสีชมพูแบบนี้นะคะ เม็ดเม็ดสีชมพู กลิ่นก็หอมด้วยค่ะ เราไปดูวิธีการกินกันเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ใน หลอดใส่ในแก้วนะคะ แล้วเราก็ดูดขึ้นมาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเป็นนมสตรอเบอรี่เลยนะคะ ไม่ใช่นมจืดนะคะ นมสตรอเบอรี่นะคะเนี่ย อร่อยที่สุดในโลกเลยอะ สวัสดีค่ะ มาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย